สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการสาระมีอยู่จริงครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติท่านสัญญา สมศักดิ์นะครับ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2450 นะครับ ที่จังหวัดธนบุรีนะครับ เป็นบุตรคนสุดท้ายในจำนวน 3 คน บิดาชื่อ มหาอำมาตย์ตรี พระยาคำสารเวชนะครับ วิเศษ ภักดี ทองดีธรรมศักดิ์ มารดาชื่อคุณหญิงขึ้น คุณหญิงฉินธรรมสารเวชวิเศษศักดิ์สมรสกับ ท่านผู้หญิงพงพงาสมศักดิ์ เพ็ญชาติมีบุตรด้วยกัน2 คนนะครับ คือนายชาติศักดิ์ธรรมศักดิ์ และนายแพทย์จักรธรรม
ตอนที่เรา
ธรรมศักดิ์ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์คุณธรรมองค์การพระ
จากเขาจะของ อยู่ที่ ภูเก็ต
มหาชน
หมด แต่ก็คือพยายามจะตอน
และอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ
เพราะว่าไฟมันเยอะ
เคยดำรง ตำแหน่งประธานศาลฎีกา คณาธิบดี คณะนิติศาสตร์ และอธิการบดี นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 12 ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี ประธาน ศาลฎีกาคนที่ 15 อธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
สัญญาถึงแก่ชยากรรมเมื่อวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2545 ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุได้ 94 ปี 276 วันครับ สำหรับวันนี้สาระมีอยู่จริง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ